ถ้าพูดถึงสถานที่หนาวเย็นที่สุดในโลก พวกคุณจะคิดถึงที่ไหนกันบ้าง และวันนี้เราจะพาไปชมกับสถานที่แห่งหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่หนาวเย็นที่สุดในโลก ด้วยอุณหภูมิติดลบกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด องศาเซลเซียส และยาวนานเป็นเวลากว่าครึ่งปีเลยทีเดียว โอมยาคอน เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในเขตสาธารณรัฐยาคูเตีย ประเทศรัสเซีย ฤดูหนาวของที่นี่มีอากาศติดลบนานกว่าครึ่งปี อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ลบห้าสิบ องศาเซลเซียส แต่อย่างไรแล้ว ก็ยังมีฤดูร้อนให้อุ่นกายกันบ้าง ช่วงราวๆประมาณ สาม เดือน อุณหภูมิก็สูงขึ้นมาเฉลี่ยประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส เรียกได้ว่าหนาวก็หนาวจัด ร้อนก็ร้อนจัดเลยล่ะ เคยมีการบันทึกสถิติไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ของหมู่บ้านโอมยาคอน ช่วงฤดูหนาวมีอุณหภูมิติดลบถึง ลบเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส และช่วงฤดูร้อน มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส นอกจากนี้แล้ว หมู่บ้านโอมยาคอน ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของขั้วโลกมาก จึงทำให้มีแสงแดดน้อย น้อยที่สุดเพียง สาม ชั่วโมงในเดือนธันวาคม และมีแสงแดดมากที่สุดถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงในเดือนมิถุนายน แต่ถึงจะหนาวเหน็บเพียงใด ก็ยังมีประชากรส่วนหนึ่งอาศัยอยู่ประมาณ ห้าร้อย หลังคาเรือน หรือราวๆ สามแสน คน ส่วนอาหารหลักของที่นี่ก็เป็นพวกเนื้อสัตว์และปลาเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งสามารถแช่แข็งอยู่ได้ในระยะเวลานาน เพราะไม่สามารถปลูกผักได้ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นเกินไป ส่วนชาวนาที่เลี้ยงวัว ก็ยังต้องให้ฝูงวัวของเขาเข้าไปหลบอาศัยอยู่ภายในบ้าน เพื่อให้ความอบอุ่น ห้องน้ำส่วนมากจะสร้างอยู่นอกบ้าน เพราะอากาศที่หนาวจัดทำให้ท่อประปาแตก นอกจากนี้ ชาวบ้านยังต้องติดเครื่องยนต์ของยานพาหนะไว้เกือบตลอดทั้งวัน เนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นจัด ซึ่งพวกเขากลัวว่าหากดับเครื่องยนต์แล้วมันจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้อีก แม้จะมีความยากลำบากทางด้านการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ อาหารการกิน หรือยานพาหนะ แต่ก็ไม่ทำให้นักท่องเที่ยวขาลุยลดน้อยลงไปเลย ตรงกันข้ามพวกเขากลับอยากมาพิชิตความโหดร้ายของสภาพอากาศ และความเป็นอยู่ที่ท้าทายเช่นนี้ แล้วคุณล่ะ กล้าพอหรือเปล่า?